ผลที่ตามมาของการระบาดใหญ่และสงครามโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจและสังคมที่รุนแรงเรายังไม่ตระหนักและกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางร้านค้าเวิร์กช็อปธุรกิจทำความสะอาดธุรกิจขนส่งและอื่นๆอีกมากมาย คนที่ไม่ปรากฏในรายชื่อผู้มั่งคั่งและมีอำนาจมากที่สุดและถึงแม้จะลำบากแต่พวกเขาก็สร้างงานตามความรับผิดชอบต่อสังคมคนที่ลงทุนในสินค้าทั่วไปแทนที่จะซ่อนเงินไว้ในที่หลบภาษีพวกเขาทุ่มเทความสามารถในการสร้างสารรค์อันยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆจากล่างขึ้นบน จากที่ที่ความคิดสร้างสารรค์ที่ดีที่สุดมักจะมาเสมอด้วยความกล้าหาญด้วยความพยายามด้วยความเสียสละพวกเขาลงทุนกับชีวิตเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีโอกาสและการทำงานให้เราภาวนาเพื่อธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและสังคมขอให้พวกเขาพบผลทางที่จะดำเนินกิจการและรับใช้ชุมชนของตนได้ต่อไป